เอ่อ
อ่า
คุณบอสเอาอาหารอะไรบ้างครับ
เอาปลากระพงซูชิหนึ่งที่แล้วก็ปลากระพงหั่นเต๋าแล้วก็สั่งฝากสั่งพิซซ่าให้หน่อยนะฮาวาเงียนอ่ะเอายาโดไม่รู้ล้มมาด้วยนะครับเผื่อได้ใช้
ได้ครับได้เฮียเอายำกันแตกไหมครับ
ยำกันแตกเขา <laughs> เอามาสองที่ก็ได้ครับ
ถ้าไม่หมดนี่ใส่ถุงไหมครับเฮียอ๋อไม่ใส่ถุงไม่ใส่ถุงนะครับได้ครับ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ ครับกินเสร็จแล้วแยกทางกันเลยครับขอจุกกระดุยกับคุณได้ไหมครับ
คืออะไรเหรอคะ
ขอแบบ ที่ในหนังเขาทำกันนะครับอ๋อมารอ
อุ๊ยคุณมาทำอะไรห้องน้ำผู้หญิงคะเนี่ย
อ๋อรอเพื่อนเข้าล้างมือครับ มันจะมีวิวข้างหน้าเป็นเขาครับแล้วก็ข้างๆเป็นแม่น้ำ
อืมอันนี้ รอเพื่อนเราด้วยได้ไหมคะ
อ่ารอได้ครับ
ชอบครับแบบว่าสองคนอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ส้มส้มฮอร์โมนนะรู้ใช่ไหมไอต๊อด
มันอยู่กันสองคนแล้วมันเหงาหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ครับ
อยากหายคนหนึ่งไหมคะอีกคนหนึ่งรอเพื่อนได้ไหมคะ
รอได้ครับแต่ว่า คือ จะขอแบบ ขออนุญาตถามครับว่ามีหวานใจหรือยังครับ
ยังครับยังไม่มีครับ
แล้วอายุเท่าไหร่เหรอครับ
ถามก่อนนะคะว่าพี่ชอบกินเด็กไหม
อ๋อ
ชอบเด็กไหมครับชอบเด็กไหม
ผม24เพิ่งจบ เทคโนมาครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นเด็ก high school อยู่เลยอะค่ะ
ดื่มไหมครับ
นิดหน่อยได้ไหมคะแบบนิดเดียว
ผมเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์ครับแต่ว่าอยากดื่มกับคุณ แต่ถ้าดื่มแล้วแบบผมจะมีอาการแบบ ตัวร้อน
แบบอะไรเหรอคะ
ตัวร้อนนะครับหาคนแบบ
อ๋อ
มีหาคนดูแลครับ
ค่อยๆดื่มได้ไหมคะรอรอเพื่อนก่อน
อ่าได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
ค่าชุด อยากได้ยินเสียงเลยว่ะ นี่เสียงสาวเสียงขาว เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับ
อ๋อใช่ครับใช่
หันมาหน่อยได้ไหมครับ อ่า กด E ครับ ว่าครับ
รักพี่มาลีนะคะจากสาวเชียงใหม
ไม่ทักทายเหรอคะเนี่ย อ๋อแต่ต่างประเทศเหรอคะ
่
ใช่ครับใช่ครับ รักพี่มารีนะคะจากสาวเชียงใหม่ขอบคุณครับ สาวเชียงใหม่ไหนวะ ครับใช่ครับ
อ๋อ มีใครบีบแตรเหรอคะเนี่ย
ไม่ทราบครับ
ได้ยินเสียงแตรค่ะได้ยินเสียงรถมา เพื่อนเรามาแล้วเหรอคะเนี่ย
ไม่รู้แบบใครบีบแต่ตอนนี้ผมอยากบีบแล้วครับ
บีบอะไรเหรอคะ
บีบแก้มคุณนะครับเพราะว่าแก้มคุณน่าบีบ
แก้มเราตุ้ยนุ้ยไหมคะตุ้ยนุ้ยไหม
ตุ้ยนุ้ยครับ ขอบีบได้ไหมครับ
ได้ครับแก้มหยิกได้เลยครับ แก้มนะคะแก้มแค่แก้มนะ
อยากหยิกอย่างอื่นนะครับหยิกขี้
มันจะดีเหรอคะ
ก็ <laughs> ไม่ดีหรอกครับมันก็อยู่ที่คุณด้วยครับคุณให้หยิกไหมล่ะ
หยิกแก้มก่อนดีกว่าค่ะ
แบบ ซอยหยิกๆอะครับ รู้จักไหมครับ
ซอยหยิกอีกเลยเหรอคะ
ใช่ครับรู้จักไหมครับซอยหยิกๆงูเหลือมคานเข้ามางูเหลือม
รู้จักค่ะรู้จักเอ้ย นี่นะคะเพื่อนโทรมาค่ะ
ได้ครับได้
ฮัลโหลครับ เอาเพื่อนเรามาแล้วอะค่ะคุณ
บอกชั้นดาดฟ้าเลยครับเดี๋ยว
ไม่แต่เพื่อนเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นนะคะที่คนตรงแลนนะคะคุณไปรับเพื่อนเราหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวผมโทรบอกให้น้อง ผมมันได้เบอร์พนักงานมาอยู่ครับเดี๋ยวผมโทรเบอร์พนักงาน
เดี๋ยวเขาให้คนไปรับเพื่อน แต่ว่าแต่งตัวเหมือนกันเลยค่ะบอกคนให้คนที่ไปรับด้วยนะคะ
ฮัลโหล
อยู่ล่างบ้านครับพี่กำลังขึ้นไป
ไปรับอันนี้ใช่เด็กเสิร์ฟไหมเนี่ยเด็กเสิร์ฟไปรับไอ้เขาหน่อยได้ไหมครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ที่แลนด์ครับที่แลนด์แต่งตัวเหมือนกันเขาบอกเขาอยู่
อ๋อได้ครับได้ได้เดี๋ยวผมไปรับ
ได้ครับได้ได้ เออ แล้ว กำลังไปรับครับ
โอเคค่ะงั้นเราสักครู่ได้ไหมคะ
ได้ครับแต่แบบ
นี่มีห้องน้ำหรือเปล่าคะพอดีแบบ
หนาวอะครับผมหนาว
หนาวเหรอ
ใช่
จำหนูไม่ได้หรอพี่มาลีตอนนั้นยังแอบเมียมาหาหนูอยู่เลย
ให้กอดไหมคะกอดไหม
ตอนไหนวะ
อยากห่มผ้าอะไรเงี้ยเปล่าคะ
กูไม่เคยนะ ไม่เคยนะอะไรนะครับ
อยากให้กอดไหมคะอยากให้กอดไหมเพื่อหายหนาวอะค่ะ
โอ้ได้เหรอครับ
โทษหนาวไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับใช่ แต่ ได้ครับงั้นขออนุญาตก่อนได้ไหม ฮะกดก่อนนะครับ
อ๋อ ไอ
ทำไมล่ะครับ เอ้าสรุปให้ก่อนไหมครับเนี่ย
เปล่าค่ะอันหนึ่งว่าเขาคนหนาวแล้วเราจะได้กอดคุณนะคะไม่คิดว่าคุณจะแบบอย่างนี้ไง
ผมกอดคุณดีกว่าครับจะได้หายหนาว น้องน้องน้องเอาเบียร์ให้พี่สองแก้วหน่อย น้อง เบียร์สองแก้ว กระเป๋าเลข647
ครับผม
เออพี่คะ
ครับ
คุณพี่กระเป๋าอะไรครับ
เออ
647น้อง สองแก้วนะสองแก้ว สองขวดสองขวด มึงให้อะไรกูเนี่ย
เรียบร้อยครับคุณพี่
ครับ
เออพี่คะขอถามหน่อยได้ไหมคะช่วยอะไรหนูหน่อยได้ไหม
ครับ
พอดีว่าหนูตามหาพ่ออะค่ะ
ได้ หาพ่อพ่อชื่ออะไรเหรอครับ
เออไม่รู้ครับคือหนูอยากได้พ่อแบบหัวสีเดียวกับหนูอะค่ะ ไม่รู้ว่าเขาถ้าไปขอแล้วเขาจะรับไหมอะไรเงี้ย
ขอพ่อโห แตกไหมเนี่ย
หนูอยากเป็นลูกเขาค่ะ หนูอยากมีพ่อหัวสีเดียวกับหนูอะค่ะแต่ มันมีไหมคะแบบหัวสีส้มเหมือนหนู
มีครับอุ๊ย ฮัลโหลน้องถอดเวลางานไม่ได้นะ
อ๋อขอโทษทีครับมือไปกดผิดครับ
ได้ครับเดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวหาให้ครับแต่ว่าถ้าผมหาให้ได้แล้ว มีอะไรแลกเปลี่ยนไหมล่ะครับ
จะแลกอะไรเหรอคะ
คือพี่ก็กอดหนูมันก็ตัวพี่มันก็แข็งไปทั้งตัว มีแลกอะไรบ้างล่ะ
ไม่รู้เลยค่ะน้องพอดีหนูไม่ค่อยรู้อะไรเลย
พี่แบบแจ็คกะจี้หนูได้ไหมแลกกับแจ็คกะจี้อ่ะ
อืมรอเพื่อนหนูมาก่อนได้ไหมล่ะคะ
อืม
เอาหมีไปก่อนได้ไหมครับ
ไม่ครับ <laughs> มี
เอาหมีไปได้ไหมครับ
โอ้โอ้ได้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล
โหได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ครับทำไมไม่อยู่เมื่อกี้ไปหาแล้ว
อ๋อมาเอาของอ่ะ
เอาของนานเชียวนะเห็นเฟรมพูดด้วยอะไรนะ
ฮะ
เห็นเฟรมพูดว่าอะไรนะพี่ตอดมีเรื่อง
เออมาเอาของมาเอาของครับเหมือนจะมีเรื่องก็เลยแบบ เดี๋ยว
มันมีเรื่องอ๋อ
หนูอยู่ไหนเนี่ย
ตรงกลาดกลางครับ
อยู่กับเพื่อนก่อนเหรอ
ไม่ก็คือตอนแรกไปหาแล้วไง
เอาพี่ก็ไปหาหนูพี่ไม่เจอไง
ฮะ
พี่ไปหาหนูแล้วพี่ไม่เจอ
อ๋อ ไม่ก็โทรมาก็ได้ว่าอยู่ไหน
แล้วเพื่อนหนูไม่อยู่เหรอ
มันไม่อยู่อ่ะ
ก็พี่ก็คิดถึงหนูก็รอหนูทุกวันเลย
อ๋อรอหนูทุกวันเนาะ
อ๋อไม่เชื่ออีกแล้วไม่เชื่อก็ถามเฟรมดูก็ได้
ไม่ก็เชื่อเฟรมบอกแล้วว่าพี่รอหนูทุกวัน นั่นแหละแต่ว่าหนูไปหาแล้วก็ไม่เห็นเจอไง
แล้วหนูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ขับรถไป
หายอยู่ตรงกลาดกลางครับ จะให้ไปหาหน้าแลนด์
เดี๋ยวพี่ไปหาเองก็ได้เอ๊ะน้องเลขอะไรเดี๋ยวพี่เอาของให้เดี๋ยวผม
โอเค
เอาของให้น้องก่อนนะครับ
ครับ
เฮ้ยน้องน้องน้อง
เอาเด็กมาส่งครับเฮีย
นี่ เฮ้ยแต่นี่น่าคุ้นๆใช่พี่ชายผมหรือเปล่าเนี่ย
เอาเด็ก
ไหนลองถอดหน้ากากหน่อยดิ
น่าจะผิดคนครับคุณ
โอ้ยเพื่อนเจอกันสักทีนะ
ตอด
เพื่อนมาแล้วเหรอ
น่าจะผิดคนครับ
อ๋อ
คุณตอดครับใช่ครับ
หน้าตาเหมือนพี่ชายผมไงถ้า ถอดหน้ากากเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคุณตอด
เพื่อนสรุปเรากินข้าว กันตอนไหนเนี่ย
โจ
งั้นผมปล่อยเลยนะ
หิวแล้วครับเนี่ย
โอเคครับโอ้ยหิวข้าวแล้วอะค่ะ
เชิญนั่งเลยครับน้องน้องเสิร์ฟอาหารหน่อย เอฟโฟเอฟโฟเสิร์ฟอาหารหน่อยน้อง
ได้ครับได้ครับ
เสิร์ฟอาหารด้วยกัน น้องไฟ
ได้ครับเฮีย
เสิร์ฟอาหารก่อน
เชิญนั่งเลยครับ
นั่งครับเพื่อน
นั่งเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปย่างบาร์บีคิวให้แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
เลขอะไรเพื่อนเลขไหน
ไม่รู้เพื่อน
คุณบอสเอาอาหารอะไรบ้างครับ
เอา ปลากระพงซูชิหนึ่งที่แล้วก็ปลากระพงหั่นเต๋า
ชูชีปลากระพงไหมครับอันนี้
ได้ครับเฮียได้ครับ
ครับ
แล้วก็ ข้าว ข้าวอะไรนะข้าวแกงกะหรี่อ่ะ
ได้ครับได้
ได้ครับเฮียได้ครับ
แล้วก็สั่งฝากสั่งพิซซ่าให้หน่อยนะหน้าฮาวาเงียนอ่ะ
ได้ครับได้เอากี่ที่ครับเอากี่ที่
มากๆเลยไหมครับเฮีย
เอา พิซซ่าเอากล่องเดียวพอน่าจะให้น้องๆเขาทาน
สี่ชิ้นไหมครับ
เอาสี่ชิ้นพอครับสี่ชิ้น
อ๋อ
ได้ครับเฮียได้ครับ
เอาสี่ชิ้นพอนะ
แล้วก็เอายาโดไม่รู้ล้มมาด้วยนะครับเผื่อได้ใช้
ได้ครับได้
งั้นเก็บยาโดดไม่รู้ล้มก่อนเลยเฮียเรียกอะไรครับ
เอาช้างกระทืบลงมาด้วย
ข้าวไข่หวาน
6 4 7ครับ
เอาอะไรเพิ่มไหมเฮีย
เอาโดไม่รู้ล้มแล้วก็แข็งไม่รู้หยุดนะครับ
ครับ
ข้าวไข่หวานเอ้ยขอบคุณครับพี่บุ๊คขอบคุณครับ
อันนี้ออินวันครับ
ขอบคุณครับพี่
เฮียอยู่คนเลขอะไรครับ
อ๋อเฮียไม่เอาครับเฮียเป็นเด็กเสิร์ฟครับอันนี้ใช่ครับใช่
อ๋อครับ
เอาโดดไม่รู้ล้ม แล้วก็ แข็งไม่มีลืมเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับเอาร้องขอชีวิตไหมครับ
เอาครับเอาครับ ฝากซื้อยาด้วยนะครับไอ้โดไม่รู้ล้มอะครับ
อ๋อ
พอดีว่าแบบเป็นคนแพ้แบบ
ได้ครับได้
แอลกอฮอล์ไงไม่ได้
เอาเบียร์มาเสิร์ฟครับเฮีย
เอาหลามหนองมนเนาะ
ฝากเออแล้วก็เอาข้าวหลามหนองมนด้วยครับ
ได้ครับข้าวหลามหนองมนนะครับได้ครับ
หนึ่งที่
อุ๊ยจะกินหมดเหรอคะเนี่ย
โอ้โหสั่งไว้ให้หนูกลับบ้านด้วยแบบเผื่อฝากพ่อคุณพ่อคุณแม่กันด้วยไง
อ๋อ ไม่กลับบ้านด้วยเหรอคะ
ใช่ครับฝากคุณพ่อคุณแม่หนูทั้งสองด้วยไง
เฮียก็ถ้ากินได้หมดก็เฮียห่อกลับบ้านนะครับ
อ่าครับครับได้
จะเหลือ พิซซ่าสี่ชิ้นนะครับแล้วก็
ครับ หน้าฮาวาเงียนนะครับ
ปลากระพง ฮาวายเอียนใช่ครับฮาวายหน้าฮาวายเอียนครับแล้วก็ปลากระพงสี่ชิ้น
ครับปลากระพงซูชิกับปลากระพงหั่นเต่าครับ
ใช่ครับปลากระพงสูตรสี่แล้วก็ปลากระพงชอบสี่อันนี้เอาไหมครับ
ถั่วอะไรไม่ใช่ของคุณครับพี่
มันมีสูตรสี่กับชอบสี่เอาอันไหนครับ
เขาชอบสี่ครับ
โอเคครับปลากระพงชอบสี่นะครับ
ครับ
โอเคได้ครับได้สักครู่นะครับ
แล้วก็อันนี้ หนูชอบกินไอ้ไข่มดแดงไหมครับ
ครับครับ
หนูทั้งสองชอบกินไหมยำไข่
อ่า
ชอบ
มดแดง
เอ้
เลยครับชอบ
ยชอบเลยค่ะอุ๊ย
ครับ เอาเอาไข่ดาวไหมครับเฮีย
ชอบเลยอ่ะ
เอาหนูทานไข่ดาวไหม
ทานไหมครับ
ทานทานนะคะทาน
เฮียครับไข่ดาวจะรับปกติหรือว่าจะให้เจาะไข่แดงมาเลยครับ
เอาเดี๋ยวค่อยเจาะดีกว่าครับเดี๋ยวเจาะเรามาเจาะที่นี่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเฮียเจาะเองนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเจาะเอง
อ๋อโอเคโอเคครับเฮียได้ครับได้
เออแล้วไอ้พนักงานที่ชื่อไอโอกับไอซีนี่อยู่ปะ
ครับ ไอโอไก่ซีน่าจะอยู่ครับเฮียให้ผม
อ๋อ
หนูรู้จักปะโอซีอ่ะ
ตามให้ไหมครับ
ผมเด้งให้ได้ครับอันนั้นอ่ะ
อ๋อมีเหรอน้องรู้จักเหรอ
ได้อยู่ครับ เฮียครับแล้วไข่ดาวไข่เจียวแล้วไข่หวานเอาไหมครับ
โอ้ยอันนั้นสั่งเป็นพิเศษเลยครับ ชอบครับน่าจะอร่อย
อ๋อได้ครับเฮีย
ครับครับครับ
แล้วก็ถ้าเข้าทางผมมีอาหารพิเศษนำเสนอครับ ทางด้านเหนือครับเพิ่งเข้ามาใหม่เมนูสดๆเลยครับเฮียจะรับไหมครับ
พี่ตอสแอดมินสตาร์ทำงานช้ามากเข้าใจนะว่างานเยอะแต่
ข้าวซอยครับเฮีย
ข้าวซอยหนูทานไหมครับ
ควรทำไรให้เร็วกว่านี้อ่ะ
ได้เดี๋ยวบอกให้ครับพี่พัดได้ครับ
นี่ชอบเหมือนกันเลยค่ะข้าวซอย
อุ้ยชอบค่ะชอบ
ชอบกินข้าวซอยค่ะ
เอ่ อ
ข้าวซอยด้วยก็ได้ครับ
ผมขอระดับความเงียนเอ้ยไม่ใช่ครับระดับความสุขเลยครับเฮีย <laughs> ไม่ใช่ครับขอโทษครับเอาซอยเยอะซอยบางซอยสั้นซอยถี่ซอยหนาหรือว่าซอยไม่หยุดไปยังครับ
เอา เอาซอยยิกยิกครับ ซอยยิกยิก
อันนี้คือข้าวใช่ไหมคะเนี่ย
นะใช่ครับใช่ใช่
คือ อ๋อคือเอาเฮียเอาข้าวซอยยิกยิกอะเนาะ
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคแล้วจะทางผมเนี่ยจะให้ผมเนี่ยจัดการมาให้จากในครัวคือซอยจากในครัวหรือว่าเฮียจะซอยเองครับ
อ่าเดี๋ยวซอยเองครับเดี๋ยวเรากินไหมอ่ะ
อ่าโอเค
เรากินไหมข้าวซอย
ใคร จะซอยกับใครจะซอยกับเฮียไหมครับ หรือว่าจะให้
ใคร จะกินข้าวซอยกับพี่อ่ะสองคนอ่ะ
ใครจะ ใครจะซอยกับเฮียหรือให้เฮียซอยให้ครับลองเลือกดู
ก็กินกินด้วยกันหมดเลยนั่นแหละค่ะ
กินกินด้วย
อ๋อครับ
มันใช่ค่ะ
กันหมดเลยก็ได้ค่ะ
ต่างคนต่างซอยเนาะช่วยกันซอย
มันเยอะแล้วค่ะเดี๋ยว
มันเยอะแล้วมันเยอะแล้ว
อ๋อโอเคครับ
โอเคช่วยกันซอยนะครับ
งั้นเอามาสี่ที่นะ
ได้ครับ ครับ
ใช่ใช่ได้ขอมีไข่ดาวด้วยนะมีกะเพราด้วยไหมกะเพราไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เผื่อสั่งกลับบ้านด้วย
ได้ครับได้ ได้ครับเฮีย เฮียครับมันมีเมนูใหม่ขึ้นมาเฮียเอายำกันแตกไหมครับ
ครับ ยำกันแตก <laughs> อ๋อ เอามาสองที่ก็ได้ครับ
ใส่ถุงไหม
กันไว้
เออเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเอ้ยมันจะไม่เยอะไปหน่อยเหรอคะเนี่ย
ครับเฮีย
อ๋อสั่ง
เออเฮีย
ที่ก็
กลับบ้านด้วยครับ
น้อยๆค่ะ
เฮียใส่ถุงไหมครับ เฮียครับ ถ้าไม่หมดนี่ใส่ถุงไหมครับเฮีย
อ๋อน่าจะกินเสร็จแล้วก็ แยกทางเลยครับ ไม่ใส่ครับไม่ใส่
อ๋อไม่ใส่ถุงไม่ใส่ถุงนะครับได้ครับ
ครับกินเสร็จแล้วแยกทางกันเลยครับ
ได้ครับเฮีย แล้วมันมีเปาไส้ลาวามาครับ จะให้เปาลาวาจะให้แตกในหรือแตกนอกครับเฮีย
เอาแตกในไปเลยครับเอาแตกข้างในดีกว่า
อ่าได้ครับได้ครับ
น่าจะอร่อยกว่า
ได้ครับเฮียได้ได้ได้
อันนี้คุณละเอียดนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ในนามของตระกูลลี่ขอญาตจดลิขสิทธิ์
เฮียครับอาหารทะเลเพิ่งเข้ามาครับ
ครับ
ทริคมีดใหม่ใครจะใช้ต้องมาขอเครนะ
เป็นหอยหวานครับเอาไหมครับเฮีย
โอ้ยน้อง
หรือว่าเฮียมีอยู่แล้วครับอันนี้ผมไม่ชัวร์ผมเลยบอกเฮียไว้ก่อนนะครับ
ลิขสิทธิ์อะไรอีก ครับครับ
ว่า เฮียจะเอาหอยหวานไหมฮะ
เอาครับเอาหมดทุกอย่าง
เอาหอยหวานด้วยนะโอเคได้
ไอ้น้องไอ้อีกคนอ่ะออฟโฟ
ครับครับเฮีย
เช็คผมลืมบอกอะน้องเขาอายุถึงแล้วนะน้อง ไม่เชื่อเช็คบัตรน้องเขาได้นะ
ได้ครับได้ครับ
อายุถึงยังครับอันนี้
ถ้ามากับเฮียให้เข้าได้เลยครับ
อ๋อเช็คบัตรก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวหาว่าแบบเออแบบใช้เส้นใช้อะไรไง
หัวทองขอเช็คบัตรนะครับ
อ่าเช็คเพื่อนก่อนได้ไหมคะ
อะไรนะ
เฮียครับ
หืม
ทางสุกี้นี่
คุณเช็คเพื่อนเราก่อนเลยค่ะ
สุกี้นี่จะเอาสุกี้แยกเดี่ยวหรือว่าจะเป็นสุกี้รวมครับนี่สุกี้หม้อรวมเนี่ยครับเฮีย
อ่าแยกดีกว่าครับอสุกี้แยก
แยกสุกี้แยกเนาะ
ครับคนละถุงสองถุงเนี้ย
ได้ครับได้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 
ใช่ครับใช่
เอาน้ำกี่แก้วดีครับเฮีย
เอาเอา
หรือว่าหลายน้ำครับ
เอา สี่น้ำครับสี่น้ำ
สี่น้ำได้ครับเฮีย แล้วฟ้าตัวนี้เป็นสีน้ำเงินอยู่ครับเฮียจะเอาฟ้าเหลืองไหมครับ
เอาเย็นๆเลยครับไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลย
ได้ครับเฮียเดี๋ยวผมเอามาปิดให้นะครับเฮีย
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับผม คุณผู้หญิงครับผมรู้สึกว่าเงาหัวคุณไม่ค่อยมีนะครับเงาหัวคุณขาดไปแล้วฮะ อันนี้
<laughs>
อะไรนะคะ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ ชะตามันขาดนะครับมันชะตามันขาด
ฮัลโหลครับ คนหัวทองขอเช็คบัตรนะครับ
อะไรนะคะ
เออหนูให้
เช็ควันเหรอคะ
เขาเช็คบัตรไปเดี๋ยว
ผมจะตรวจสอบว่าอายุถึงหรือเปล่า
เฮียครับผลไม้มันมีเงาะนะครับซดน้ำเงาะไหมครับ
เอออันนั้นก็ดีเวลาเมาจะได้หาย
ได้ ได้ครับเดี๋ยวเอาน้ำเงาะให้นะจะได้ซดได้แล้วก็
อ๋อใช่ครับ
มานี่ได้ไหมคะ
พอดีมันมีไก่เพิ่งตื่นนะครับเฮียจะให้ผมล้างหน้าไก่ด้วยไหมครับเฮียจะล้างหน้าไก่ด้วยไหมครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวเฮียล้างเองอันเนี้ย
ได้ครับเฮียแล้วมันมีตู้เย็นที่ไม่ได้ล้างนะครับเฮียจะล้างตู้เย็นด้วยไหมครับ
โหล้างหมดเลยครับเดี๋ยวจะรื้อให้หมดเลยครับ <laughs> เออ
ได้ครับเฮียเดี๋ยวผมสั่งตู้เย็นที่ยังไม่ได้ล้างมาเฮียเอ้ยเฮียล้างตู้เย็นนะครับ
ได้ครับ รื้อให้หมดเลยครับ
ได้ครับได้
โอ้ยเฮียครับเขาอายุ21ครับเข้าได้ครับ 2003 เข้าได้ครับ
โอ้คนแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
คนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ
เดี๋ยวเฮียลองล้างตู้เย็นได้เลยครับ
ได้ครับได้คนนี้อ่ะเช็คบัตรคนนี้ด้วย
โอเคครับ
แป๊บนึงนะครับเฮียขอจดอันนี้ก่อน
ได้ได้ได้ โอ้ยไอ้เฟรมมันเป็นงานนั้นนี่
เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันมีไอ้ มันมีกาเห็นไหมวะกามันฟักไข่อ่ะเฮียจะล้างกาฟักไข่ไหมครับ
รับยาแก้สังคัง
ล้างตู้กาฟัก
อ่
แก้ไข่เห
ไข่ไหมครับ
า
ม็นแก้ปากห้อยด้วยแก้ฟันเหลืองแก้
เอารับก็ได้ครับรับก็ได้ครับ
ได้ครับได้
รักแร้ดำด้วยไหม
รับครับ
ครับกาฟักล้าง
ครับพอดีทางร้า
เอิ่มสั่งตอนนี้ได้กินตอนไหนคะเนี่ย
โอเค กาฟักไข่นะครับ เฮียครับแล้ว
ครับ
เดี๋ยวรอคุยก่อนก็ได้ครับ
ครับว่าไงครับครับ
วัยรุ่น ไอ้ไม่รับบอลเหรอครับวัยรุ่น
ไม่ได้รับครับพอแล้วพอแล้ว
แล้วให้แทงคู่ไหนได้อีกเนี่ย
อ่ะพี่มาพี่มาครับพี่มาพี่มา
แล้วคู่นี้ไม่ได้เหรอที่พิมพ์ไป
อ่ะพี่มาเดี๋ยวดูให้ครับพี่มาเลย โทษทีอ่ะมีลูกค้าเข้าครับเมื่อกี้
อ๋อ
เออเฮียครับ
ครับ
หัวทองนี่เขา อยู่ที่ต่างประเทศอะครับ
อ๋อ ครับครับ โอเคแล้วเนี่ย เช็คบัตรเขายังครับ เดี๋ยวหาว่าใช้เส้นใช้สายอะไรอีก
ยังไม่ได้เช็คนะครับ ขอเช็ค
เฮียครับมันมี
ครับ
บัตรนะครับ
เมนูเข้ามาครับไอ้ผัด
ครับ
มาตรงนี้
ซีอิ๊วกับราดหน้าเนี่ยน้ำเนี่ยจะให้ราดหน้าเลยไหมครับหรือว่าจะให้ราดจานครับ
โอ้โห เดี๋ยวว่าจะขอราดหน้าเองเอาเดี๋ยวมาราดเองดีกว่าครับเดี๋ยวราดเอง
อ๋อเฮียจะราดเองนะครับเดี๋ยวผมจะได้เตรียมมาเตรียมน้ำมาให้ครับเฮียราดเองเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
คนไหนคือเฮเลนวะคนนี้เหรอ
เฮียนี่สั่งเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่าใช่
น่าจะ หิวหิวไหมครับหิวโซ
โอ้ยตอนนี้ก็
แต่ละเมนูของพี่เปา
ครับ
อันนี้มีพวกแบบสลัดอะไรแบบนี้ไหมคะ
รู้เลยเรื่องหีพี่ชำนาญ
อ๋อมีสลัดครับน้ำมายองเนสรับไหมครับ
สลัดน้ำมายองเนสพอจะมีแบบเฟรนช์ไหมคะ
แต่ว่ามัน ไม่มีเฟรนช์ครับมีแต่ขาวขุ่นนะครับได้ไหมครับ
เออเฮียครับ
เอาคุณเนี่ย
เฮ้ย กดผิดครับโทษโทษ
ใช่ครับ
เฮียครับ
คนนั่งครับ
มันเป็นน้ำใหม่ครับมันเพิ่งเข้ามาครับเอาไหมครับ
เอาเดี๋ยวลองก็ได้ค่ะอร่อยไหมคะ
คนนี้เพิ่ง เขาเพิ่งอายุ 19 อะครับมันเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้
อร่อยอร่อยอยู่ครับ
รับประกันจาก
แป๊บนึงนะครับขอเดี๋ยวผมขอ
ทางร้านไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
คุยกับ
ใช่ครับ
กาดแป๊บนึงครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่รอ
ฮัลโหลน้อง
ครับ
รู้มือยัง
รู้มือแล้ว
อันไหนสวยสุด
พี่ต้องดูเองอะ ผมมีเฟซทั้งสองคนเลย
รู้มือรู้มือรู้มือน้อง
โอเคพี่
พี่เปาพี่เปา
อืม
ไอเฟรมไอเฟรมรู้มืออยู่เป็นไงน้อง
ก็มีคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศไหนนี่แหละอยู่ยุโรปอะ
อ่า
แต่อีกคนหนึ่งอยู่ไทย
อาสึนะนะอ่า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 
ใช่
ชี้แจงงานเลยน้องชี้แจงงาน
พี่ดูเองไหมล่ะ
เออชี้แจงกันมา
ชี้แจงงานนี้อะไรวะเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟเขาก่อน
ชี้แจงงานมาดิ ได้ครับพี่
เดี๋ยวลืมตัวพี่เดี๋ยว
ก็คือได้
พี่
ลืม
คู่อ่ะ
ส่งข้าวกะเพราอ่ะมันมีพี่มีข้าวกะเพราในตัวไหมน่ะ
ได้คู่พี่ได้คู่
กะเพราได้กะเพราได้เอาปะล่ะ
เออสั่งมา10จานแล้วก็แกล้งคลิปให้อ่ะมันเหมือนข้าวดิ647เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพี่ก็ไปเสิร์ฟอะไรนะไอเฟรม
ได้ได้คู่เลยครับ
ไหนดูดิ
เดี๋ยวพี่รอเสิร์ฟกันเดี๋ยวพี่รอเสิร์ฟกัน
ไหนอะชี้แจงงานมาดิ
เดี๋ยวผมส่งชื่อให้แล้วกันในนี้เลย
ไม่ ชี้แจงงานไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตรงนี้
อ๋อ
เป็นไงบ้างพี่
โอ้โหไม่ไหวว่ะมาแรงจัด เขาเกียร์สี่เลยอะเกียร์ห้าเลยอะมึงไปเลย เดี๋ยวพี่เฝ้าให้
ดูเกียร์สามแบบ
ไปดิ
คุณคะพอดีห้องน้ำไปทางไหนคะ
เอาเดี๋ยวพาไปครับ อ่ะ
เฮียครับ
พอดีไม่ค่ะพอดีเพื่อนคุณเขาฉี่ใส่โต๊ะอะค่ะ
เฮียครับเขากลับไทย27เดือนหน้าครับ
เอ้า คนไหนอ่ะ
หัวทองครับ
อ๋อ ใช่เหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวผมพาเขาไปห้องน้ำคุณรู้ห้องน้ำไหมครับคุณหัวส้ม
ไม่รู้เลยค่ะเพิ่งมาครั้งแรก
อ๋องั้นขอเดี๋ยวผมพาไปได้ไหมครับถ้าไม่รังเกียจผมมาบ่อยอยู่ครับร้านเนี้ย
ได้เหรอคะพาไปไหนคะพาไปไหน
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
ไอเฟรมมันก็เอาอีก น้องเอาคนหนึ่งไปเลยเดี๋ยวพี่
เออก็มึงเอาเขาไป
ไม่เป็นไรครับพี่เปาเอ้ยเฮียอะไรก็ได้ครับ
ไม่มึง
ไอ้เฟรมงอมเครียดละไอ้เหี้ยเด็กไอ้เฟรมไอ้มันทำงานอย่างงี้เนี่ย แฟนไอ้เฟรมนี่หว่าไอ้เหี้ยหัวชมพูอะที่เขาอะ ห้องน้ำอยู่ข้างล่างครับ
อ๋อ
ชั้นหนึ่งผมกลัวคุณเดินเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ
ครับ อ๋อยังมีพนักงานมาอันนี้ไว้เล่นโต๊ะบาร์ครับ อ่าห้องน้ำอันน่าอยู่ทางนี้
อยู่ตรงนี้เหรอโอเคค่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือวันนี้ผมพักที่นี่อะครับเนี่ย
เอ่อ งั้นเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
รอตรงข้างหน้าห้องน้ำนะคะ
พี่รอข้างหน้าเดี๋ยวผมจะกระแทกเขาเลย ได้ยินไหมนี่
อ่ะนะ
ผมจะกระแทกเขาพี่รออยู่ตรงหน้าประตูเด้อ หน้าประตูเนี่ย
รอก่อนนะคะ
ได้ครับได้ครับ
จะเสร็จแล้วค่ะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วค่ะอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาเด็กอยู่คนมาเสิร์ฟครับ
โอ้เอ้ยพาเขาไปรอข้างบนเลยเดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนเสร็จยังอ่ะเพื่อนห้องน้ำอ่ะบัญชีอ่ะ
เออเสร็จแล้วเพื่อนล้างมืออยู่ เพื่อนเพื่อนมาฉี่ด้วยกันก็ได้นะเป็นผู้หญิงด้วยกันไม่เป็นไรหรอก ไม่เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ไปครับเดี๋ยวผมพาไป ผมก็ปวดเหมือนกันครับแต่ผมกลัวผีอะครับ
ห้องน้ำมันก็สว่างนะคะเมื่อกี้
พาผมเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะได้ครับได้ได้ เดี๋ยวรอไหมคะรอตรงนี้ไหม
แบบอยากผม เออ คือ ผมเจอคุณข้างบนนะผมตัวแข็งก็คือผมแบบ อยาก จะขอคุณตรงๆอะครับ
ขออะไรเหรอคะ
อ่า ขอจุกกระดุยกับคุณได้ไหมครับ
คืออะไรเหรอคะอันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
ขอแบบ อ่า เนี่ยครับที่แบบในหนังนะครับ ที่ในหนังเขาทำกันนะครับ
ในหนังเหรอคะ
ใช่ครับ เอาแฟนโทรตามเหรอครับหรือว่าพ่อ
อืมพ่อครับ ไม่เข้าห้องไม่ฉี่แล้วเหรอคะไม่เข้าห้องน้ำแล้วเหรอ
ผมอยากแบบก็ถามคุณก่อนไงเดี๋ยวผมเข้า คือผมเจอคุณครั้งแรกอะผมอยู่ข้างบนอะผมตัวแข็งไงเหมือนแบบถูกชะตา
อ๋อถูกชะตาเหรอคะ
อุ้ยเพื่อน
ใช่ครับ
อ้าว
ครับ อ๋อ
อุ้ย
มาดูมาอันนี้รอ
คุณมาทำอะไรห้องน้ำผู้หญิงคะเนี่ย
อ๋อรอเพื่อนเข้าล้างมือครับแต่ว่ากลัวแบบมีคนมาก็เลยคุยกับเขาเป็นเพื่อนครับ
อ๋ออันนี้ขออยู่กันสองคนสักครู่ได้ไหมคะพอดีต้องถ่ายรูปอะค่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะโอเค
ไอเฟรม เมื่อกี้กำลังจะ
ครับพี่
เข้าได้เข้าเข็มเลย ไอ้กูบอกให้มึงกันซีนตัวคนเมื่อกี้ไว้
เออพี่ไม่ ควบเลยอ่ะ
มันมีตัวสองตัวสามเหรอตัวทองอะนะ ตัวทองอะนะ
ใช่ให้แบบกันไว้พี่กันไว้
ไอ้เฟรมมึงเอาไปดึงออกมาเลย
เมื่อตอนแรกผมอุ้มเขาไว้อยู่ดีๆเขาแบบปล่อยแป๊บนึงได้ไหมผมนึกว่าเขาจะทำอะไร
มึงก็แกล้งมือดิ
อื้อหือ
รอ
ผมว่าควบเลยก็ได้นะพี่
ไม่เอา
รอด้วย มึงถ่ายลงตอนนี้ดิเพื่อน เอ้ยถ่ายลงหน้าทวิตเตอร์ดิเพื่อน
พี่มานี่ ไอ้เฟรมมานี่ มึงถ่ายเขาถ่ายรูปกันหนีไหม
เอาปะหนีก็ได้พี่แล้วแต่เลย
ไอ้ ไปเลยพี่ไป
ไปไหน
มึงเพื่อนกันเนี่ยอีเหี้ย กูอยู่ตั้งนานก็ไม่ได้สี่สักทีหรอก อีเหี้ยกูจะสี่จะเขาได้เขาเข็มอยากอยู่กับเพื่อนค่ะ โอ้โหเพื่อนกำลังเคิมกับผัวไอ้กับกูอยู่เลย ไอ้เหี้ย
หนีก่อนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ตกใจว่ะ
แม่งถ่ายรูปนั่นแหละถ่ายมาอีกทีงงอ่ะกำลังถ่ายกล้องเอ้าเขาไปไหนกันหมดอ่ะอ๋อเช็คบินหนีไปแล้วอ่ะ
กูขำไม่เหี้ย
แม่งกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มในห้องน้ำกำลังล่อที่ห้องน้ำแบบทริคใหม่
โอ้เหี้ย ทิกใหม่มีทิกใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ครับทุกทีเขาจะทำบนเตียงทำนู่นทำนี่ผมจะใส่ทริคใหม่โชว์สักหน่อย
เออ เออ พวกถาม
โช ว์ในคาห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่โดนแบบเพื่อนเขากันซีนงั้นถ่ายรูปกันดีกว่างั้นน่ะทุลงเลย
มึงเดินกลับเองเถอะว่ะ จะสี่ก็สี่ไม่ได้กัน
ใช่ตอนแรกผมจะขอยึดโทรศัพท์ไว้ด้วยกลัวแบบนี่นั่นเออ
อ๋อ ไปไหนอะน้อง
งั้น รอ airdrop ไงพี่อีก5 นาทีนะผมเห็นแบบเลย 5 นาที
เออ ก
airdrop
ลับมาตั้งหลักก่อน
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมึงสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย